สวัสดีครับ ผมนายกันตพัฒน์ โชติชญาน์นันทน์ รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ วันนี้จะมาทำ SolidWorks สิบ ชิ้นงานส่วนประกอบล้อหลังนะครับผม นะครับ ก็ เริ่มเลยแล้วกันนี้ผม assembly มัน นะครับ assembly เข้ามาตัวเฟรมจักรยานก็คือ เปิดไฟล์งานเฟรมจักรยานนะครับผม insert จะ insert component นะครับ ต่อมาขั้นแรกเลยนะครับ เราจะมา rotation นะครับผม อ่า โอเค อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่ tool ไปที่ component แล้ว rotation นะครับ อ่ะ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น สิบห้า นะครับผม สิบห้า อ่า อ่า อ๋อ โอเค ลืมเลือกนะครับ โอเคครับผม สิบห้า โอเคนะครับ เลือกล้อหลังนะครับ ล้อหลัง ล้อหลังตัวนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะ นี่นะครับ อ่า เราจะคลิกตรงนี้นะครับ กับ ตรงนี้แล้วมันจะ ขยับมาติดกันนะครับผม เป็น concentric กันนะครับ แล้วมันจะเลื่อนได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนให้มันเข้าไปข้างในนะครับ ต่อไปผมจะทำให้ด้านซ้าย ของตัววงล้อนี่มันมาชิดกัน สักครู่นะครับ คลิกที่ ตรงตรง ซูมเข้าไป คลิกตรง ตรงนี้ นี่นี่ข้อต่อตรงนี้นะครับ กับตรงนี้ ให้มัน coincident กัน สัมผัสกัน นะครับ โอเคนะครับ สังเกตว่าล้อของเราจะหมุน น่าจะหมุนได้ ได้ไหม ได้ไหม โอเค ได้นะครับ โอเค ล้อหมุนได้นะครับ อ่า อย่างนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะ อ่า เดี๋ยว ต่อไป เราจะ อ่า ประกอบ แกนเบาะนั่งเข้าด้วยกันนะครับ ให้มันมา คอนเซนทริกกัน นะครับ คลิกสองตัว โดยใช้คำสั่ง mate นะครับ ใช้ filter face นะครับ ตรงนี้สองจุดนะครับ เลือกแค่ face มาสัมผัสกัน แล้วก็ปรับระยะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไป insert component browse ตัว ตัวเอ่อ ตัว หัวต่อเบาะนะครับ เลื่อนขึ้นมาให้มันอยู่ด้านบนนะครับ เลื่อนมา ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้มันมา อยู่ชิดตรงนี้นะครับ ด้านล่าง ให้มัน coincident coincident กันนะครับ ก็ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ครับ browse หา ตัว เหล็กประคองเบาะ ข้อหมุนเบาะก่อน ข้อหมุนเบาะก่อนนะ แล้วก็กด Ctrl ลากมันออกมานะครับ หมุนมันนะครับ ด้วยคำสั่งเดิมนะครับ rotate ใช้เมทนะครับ มาทำให้ตรงนี้มันสัมผัสกัน ตรงนี้ coincident กันก่อนนะครับ แล้วก็จะทำให้มัน concentric กัน โดยร่วมศูนย์กันข้างในนี้นะครับ คลิกวงในนะครับ มันก็จะขยับไปชิดกัน แล้วก็หมุนได้นะครับ โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะครับ โอเค ขยับเข้าไป อ่ะ นี่นะครับ ทำเหมือนกัน ต่อไปนะครับ เลือก ที่จะประกอบต่อไปก็เป็นเหล็กประคองเบาะนะครับ อันนี้ผมก็เลือกมาแบบกลับด้านมาอีกอันนึงนะครับ นี่นะครับ มีสองอัน ด้านซ้ายด้านขวานะครับ แล้วก็ นี่นะครับ มันยากมากผมก็เลยตัดมาตรงนี้นะครับ ทำเกือบชั่วโมงนะครับผม ผิดพลาดเยอะนะครับ ก็โอเค ตัดมาตรงนี้เลยนะครับ เอาตัวนี้มาประกอบกันด้วยกันนะครับ ที่ปั่นเนี่ยนะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ คลิกตรง นี่สองจุดนี้นะครับ Surface ให้มันมาเชื่อมกันนะ มาแล้วนะครับ โอเค กดตกลง โอเคนะครับ ตรงนี้เอา transparency ออกนะครับ โอเคครับ ก็ เหลือ ยางล้อนะครับ ยางล้อมาใส่นะครับ ใส่ยางเข้าไป ของ มิชลินหรือเปล่านะครับ ยาง ก็ ใส่เข้าไปนะครับ คลิกที่ล้อหลังนะครับผม นะครับ แล้วก็เลือก Light Plane นะครับ มันก็จะขยับเข้ามาที่ Light Plane นะครับ แล้วเราก็เลื่อนมัน เลื่อนมันเข้ามาใส่นะครับ เราจะสามารถเลื่อนมันได้นะครับ สังเกตดู ก็ไปที่ Front Plane นะครับ ปรับ Front Plane ของตัวล้อ ล้อจักรยานกับไอตัวเฟรมเนี่ยนะครับ ให้ตรงกัน แล้วก็ coincident เข้ากันนะครับผม ระหว่างตัวยางกับตัวล้อหลังนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ